โอ้ดู อันนี้เพิ่งติดบังฝุ่นเสร็จแล้วนี่ ไปไหนนั่นน่ะ เอาสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ทีมงานช่าง อ่า ทำอะไรกันนี่ ทีมงานช่างอีสานใต้น้ำแต่งนะครับเนี่ย นำทีมโดยเสียเลิฟ โอ้ โรโบคอป รถเสี่ยวี ตัวนี้เขาว่าสองหกศูนย์ โอ้ รอเลยรอเลย อะไรนะ ทำอะไรอ่ะ อ๋อจะเอาหัวมา โอ้เสียงไง โอ้ ขอฟังเสียงหน่อย โอ้ย อะไรมันจะโหดแท้ บังฝุ่นโหดแท้เสียเว ดูครับ โหดจัดเลยไม่ใช่จะหกสิบเซนเนาะนี่ อู้ โหดกว่าเซียนน้อยอีกว่ะอันนี้ โอ้ ดูครับ มีหนวดกุ้งด้วย โอ้โหนาซาเนี่ยไม่ใช่จะเกือบร้อยบานเหรอ <laughs> โอ้ ไฟสี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่รวมกับบาตาเน่นะ มิชลินหนึ่งสอง อืมไปไหนนี่ เอาไปลองเหรอ ตัวนี้เขาว่าสองหกศูนย์นะครับไม่ใช่สองสี่ศูนย์นะครับ อืม หนวดกุ้งผมก็จะใส่เหมือนกันแหละนะ โอ้ โหดจัด อืม เสียเวจะเข้าซอยอะไรไหมเสียเว <laughs> วิ่งเทงานแปลงอย่างเดียวอ่ะเออ นี่ อันนี้เจ้าของก็สั่งวะ ฮะ เจ้าของก็สั่งเอาขนาดนี้เหรอ ฮะ
จะให้เลย
เสร็จแล้ว
เพราะเขาแก่
ไม่ ไอ้บางคนนี่เจ้าของสั่งเหรอ
ขอบคุณนะ
เออ
ให้แกให้เลย
อ๋อทางอู่จัดให้เหรอ อ๋อ โอ้ คนขับต้องฝีมือขนาดเลยแหละ อืม เสร็จแล้วเหรอ มาดูว่าเขาจะทำอะไรกันนะ อู้ คันนี้ต่อมาจากอู่โชคเจริญทรัพย์นะครับอู่โชคเจริญ ที่อยู่กบินใช่ไหม โอ้ โห จะใส่กรองด้วยเหรอ
ใส่กรองดักน้ำ
กรองดักน้ำ โอ้ยจะใส่ตากฝนงี้นะ
ไม่ล้างก่อนให้เขาเก็บสี
อันจะล้างเครื่องเหรอ
ครับ ล้างเครื่องล้างทั้งหมดที่ พ่นสีดำ
โอ้เหมือนเดินท่ออินเตอร์ใหม่ครับนี่ เฉลิม ท่ออินเตอร์นี่เดินใหม่เหรอ
ครับ
เดินอยู่นี่นะ
ให้มันโล่งจัดให้มันโล่งไง
อ๋อให้มันโล่งเหรอ
ถอดถอด พี พี อาร์ ออก
อ๋อ
เจอใหม่
ตัวนี้สองหกศูนย์ป่ะ
ครับดูบนฝาเครื่องเลย
เออเนาะ ฝามันต่างกันกับตัวนั้นไหม
ก็คล้ายๆกันแต่ดูบนฝาคุณมีบอกอยู่
โอ้ ฝา ถังน้ำมันใหญ่มากเลย
มาแบบหมด
เนี่ยบางคนตัวนี้สวยดี อันนี้ทางอู่โชคก็ใส่มาให้เลยนะ โอ้ตัวนี้กระบะ น่าจะ สองเมตร สิบสองหรือเปล่าเนี่ยแคบนะเนี่ยตัวนี้ เสาแปดสิบห้านะครับฝาข้างห้าสิบห้าครับ ท่อก็เป็นแปดสี่แปดนิ้วนะครับ โอ้ นี่ ใส่ไทเทซะด้วยครับ โอ้บางฝุ่นนี่ ใหญ่จริง มาดูจอจานเขาหน่อย ฝนตกครับถ่ายยากครับถ่ายให้ดูลำบากมากครับ ฝั่งนี้อาจจะเยอะนะครับน่าจะสี่สิบบานได้ครับ ก็ดูเอาครับแล้วแต่ความชอบครับ บางคนชอบยุ่นบางคนชอบไฟ มันก็แต่งได้ไม่กี่สไตล์หรอกครับเออล้างให้พี่ด้วย นั่นแหละแจ๋ว เออโอ้ เดี๋ยวต้องไปถามหน่อย สุดยอดเลย ชื่ออะไรครับ ช่าง ชื่ออะไร
ภูครับ
ฮะ
ภู
ปู ช่างกระดามบ่ <laughs> เออเอาเฮ้ยล้างแค่นี้เหรอโอ้ ล้างอีก จะสู้รถเขาได้ไหมเนี่ย รถเขามีแต่รอๆครับ โอ้นี่ช่างในอนาคตเลยนี่ ลูกชายเสียเลือบครับ
ต่อไปขับไปแล้วต่อไปขับ
โอ้ นี่ครับไม่ไม่ธรรมดาครับ
ขับไปแล้ว
โดยรวมๆแล้วผมชอบนะครับกระบะบูโชคนะครับ ทำมาทรงได้ครับสวย การทำสีก็สวยครับ อู่นี้ แต่ตัวนี้ยังใช้มือเปิดรุ่นเก่านะครับ เนี่ย มันจะมีข้อเสียตรงที่มันมีรู อยู่ตรงเสานะครับแล้วดินมันเข้าไป โอ้ตัวนี้ยึดแบบนี้ครับ ไม่ต้องมีสาแหลกนะครับนี่ นี่ไม่ต้องยึดสาแหรกครับจับน็อตเอาแบบนี้นะครับ กันเซก็มีหนึ่งนะครับ กระบอกก็หกตันครับตัวนี้ หกตัน หูช้างเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูก่อน หูช้างคู่ครับ ตัวนี้หูช้างคู่ ตัวนี้หูช้างคู่นะครับ ทีมงานเขาจะล้างเครื่องนะครับ มีน้ำยาฉีดมาอย่างนี้เลย อันนี้เดินแต่ลมด้วยเหรอ
ครับ
อืม ติดอยู่นี่เลย
ใช่
ได้โมไหม หรือว่าเดิม
ช่างเตะเตะตั้มครับ โดยช่างเตะ
ช่างอะไรนะ
เตะ
ช่างเตะ
ช่างเตะ
อันนี้อันนี้ช่างอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ชื่อก่อน
ฮะ
ก่อน
ช่างกร <coughs> ช่างกร ทำอะไรบ้าง
นะ
ทำอะไรบ้าง
ก็ทำได้ทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเลย ช่างกร โอ้สองหกศูนย์นี่แรงเหลือๆเลยนะ
ฮะ
ครับเฮ้ยอันนี้เฟืองท้ายเปล่า
ยังไม่ได้
อันนี้คนซ้ายเลย
ฮะ
คนซ้ายเลย ตัวนี้ไม่ได้ถอดเลย
ยังไม่ได้ถอดดูเลย
เดี๋ยวว่า
แต่ว่ารอบช้า
รอบช้า รถเซลวีครับทีมงานโชคนิธิ <coughs> สวยครับ อู้กำลังทำสีอยู่เลยครับโอ้โหดูกำลังพ่นอยู่เลยครับ
ลงแล้ว
ลงแลกเกอร์เหรอ
ไหนไหนวะ
นี่ บังฝุ่นขนาดนี้ก็สวยนะ โอเคอยู่นะ ไม่ใหญ่เกินไป โอ้นี่ครับ อูอีสานใต้เดี๋ยวเขาพ่นแบบนี้แล้วนะครับนี่เป็นชื่อของเขาเลยนะครับ อูอีสานใต้ดำแต่ง อยู่บ้านตะหมาดปวงนะครับบ้านตะหมาดปวง เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายกับเจ้าโรโบคอป เซียววีนะครับโชคนิธิ เห็นว่าจะมารับรถประมาณ วันที่หนึ่งครับ หล่อมากครับ เดี๋ยวนี้เขาเว้าหลบแบบนี้นะครับไอตัว มองหมาเนี่ย เขาเว้าหลบนะครับเว้าหลบนาซานะครับ โอ้ใช้อัดฉีดเลย นี่ ช่างกร ล้างคันนู้นเลยเด้อ ยิงดูสิสีถลอกไหม <laughs> กากเพชรหลุดไหม แต่มองไม่เห็นนะ มันต้องเจอแดดนะครับ มันมองไม่เห็นกากเพชรหรอก รถพระครับ อูอะไรนะ อูอย่าไปตื่นอ๋อ เอ๊ะก็ติดอูนี่เขาติดเคซี่บัสให้ทุกคันเลยเหรอ อืม ฮะ แถมเหรอ ซื้อสติ๊กเกอร์แถมรถอืมเลิฟ <laughs> นี่กำลังไล่ติดบังฝุ่นคันนี้ครับ อันนี้เป็นไรเลยสติ๊กเกอร์ป่ะ ฮะ
ใช่ เป็นสติ๊กเกอร์ เรียนสติ๊กเกอร์ อันนี้มันใส่เลยของของตัวเอง
ปลาคาร์ฟเหรอ สวยดี เอาละครับก็รอชมครับ เจ้าขุนทองนะครับจะออกมารอเราหรือเปล่านะครับ ติดตามกันต่อนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ